ครับผมชื่อนายสุริยาเกลือจันทร์นะครับผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์ดูแลและก็ประสานงานมูลนิธิวัดอินทารามและก็ดูแลสวนพุทธเกษตร
ครับ ครับ
ดรหลวงพ่อแดงนะครับผมนี่นะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับสวนพุทธเกษตรเนาะนะครับโดยอ่าหลวงพ่อแดงเป็นพระนักบุญแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลองนะครับหรือสรรพนามท่านนะครับก็คือ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
พระเมธีวัชรประชาทรนะครับหรือที่ทุกคนรู้จักกันว่าดรหลวงพ่อแดงนะครับซึ่งที่นี่นะครับหลวงพ่อแดงแกได้จัดทำโครงการนะครับก็คือโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือมาแจกเกษตรกรนะครับผมตั้งแต่ปี
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับก็ได้แจก โคกระบือนะครับให้กับเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
ครับ
ไปมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวนะครับ
อืม
นะจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังแจกอยู่นะครับ
ครับ
นะเผื่อท่านไหนที่อยากมีอาชีพในการเลี้ยงโคกระบือหรือว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งในการลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีลองเลี้ยงโคกระบือเพื่อนำปุ๋ย
ครับ
เป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปใช้ในนาข้าวในการปลูกพืชทำสวนผักสวนครัวนะครับหรือว่าใส่ต้นไม้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับโครงการดีๆที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อแดงนะครับท่านได้นำมาสนับสนับสนุนนะครับเกษตรกรชาวจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่คอกอภัยทาน นะครับผมที่สนับสนุนโดยมูลนิธิวัดอินทาราม หรือว่าดรหลวงพ่อแดงที่ท่านได้ ไถ่ชีวิตโคกระบือมานะครับนะอันนี้ก็จะเป็น โคบางส่วนนะครับที่อยู่ในส่วนกลางก็คือคอกอภัยทานที่นี่นะครับ
ครับ
หลังจากที่ทางมูลนิธิไถ่โคกระบือมานะครับก็จะมาเป็นศูนย์พักคอยเพื่อเก็บข้อมูลก่อนจัดสรรให้กับสมาชิกนะครับหรือที่ทุกคนหลายๆท่านได้รับวัวไปภายใต้การดูแลวิสาหกิจชุมชนธนาคารวัวหลวงพ่อแดงนั่นเองนะครับผม
ครับ อืม
ครับ
ก็คือพอหลวงพ่อไถ่มาเนาะก็จะมาพักไว้ที่นี่ก่อน
ครับ ครับเพื่อเป็นการเก็บข้อมูลนะครับก่อนที่จะแจกให้กับสมาชิกให้กับเกษตรกรไปเลี้ยงนะครับเราจะได้รู้ว่าท่านไหนได้วัวตัวไหนไปนะครับเพราะว่าเวลาการไถ่วัวไปเราก็จะมีการติดตามด้วยนะครับหรือเรียกว่า
อืม ครับ
พี ดี ซี เอ เนาะนะครับแจกไปแล้วก็ต้องมีการติดตามว่าเอาไปเลี้ยงดูแล้วมีการพัฒนาไหมนะครับท่านได้เอาปุ๋ยจากการเลี้ยงโคกระบือเนี่ยไปใส่พืชผักแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไหมอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อืม แต่เกษตรกรที่จะมารับโคกระบือเนี่ยเขาเขามี
นะ
กฎเกณฑ์หรือกติกาอย่างไรบ้างครับที่จะมาขอรับ
ครับผมในส่วนเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการนะครับก็คือหนึ่งจะต้องเข้าร่วมวิสาหกิจชุมชนนะครับก็คือสามารถจับกลุ่มกันมาได้นะครับแล้วก็ไปขอจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนกับ
ครับ ครับ
สำนักงานเกษตรอำเภอของการดูแลของพื้นที่ท่านได้เลยนะครับผม
อืมครับ
จากนั้นก็มาอบรมการเลี้ยงโคกระบือนะครับในพื้นที่ของมูลนิธิหลวงพ่อแดงที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางเนาะนะครับให้ทุกท่านนะครับได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสองนะครับก็คือว่าหลังจากที่จดวิสาหกิจชุมชนแล้วนะครับท่านก็จะต้องหนึ่งมีแปลงหญ้าสำหรับเลี้ยงวัวนะครับ
ครับ อืม
นะเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับผมนะโดยที่นี่เขาก็เรามีการเลี้ยงโคกระบือด้วยการปลูกพันธุ์หญ้านะครับ
ครับ ครับ
หลายๆสายพันธุ์นะครับมีหญ้าไนท์หญ้าเนเปียนะครับแล้วก็
อืม
หญ้าหวานอิสราเอลนะครับเป็นพืชอาหารสัตว์ที่เราใช้เลี้ยงโคกระบือที่นี่นะครับผม
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคอก
ควาย
ควายนะครับคอกกระบือเนาะนะครับก็เป็น
อืม ครับ
ควายที่ทางมูลนิธิไถ่มาเช่นเดียวกันครับหรือทุกท่านเนี่ยจะเห็นนะครับที่นี่ก็จะเป็นพื้นที่คอกอภัยทานนะครับผมนะก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านหลายๆพื้นที่ก็
อืม ครับ
อยากมาดูวิธีการเลี้ยงเลี้ยงวัวแบบไหนนะครับในการใช้พื้นที่ของแต่ละพื้นที่ก็อาจจะเลี้ยงไม่เหมือนกันบางคนก็เลี้ยงแบบขังคอกนะครับหรือว่าเกษตรกรทั่วไปก็ยังเลี้ยงในพื้นที่แบบเดิมๆก็คือการไล่ต้อนวัวเลี้ยงนะครับนะแต่ที่นี่ของเราเราก็จะให้อยู่ในคอกบ้างแล้วก็ออกเดินเพื่อออกกำลังกายบ้าง
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่หลักๆเราก็จะให้อยู่ในคอกนะครับแต่ว่าเราใช้วิธีการปลูกพืชอาหารสัตว์ในการเลี้ยงครับผม
อืมอันนี้นี้ตรงนี้ตรงโซนนี้เป็นโซนอะไรนะฮะ
โซนนี้จะเป็นพื้นที่ที่เรา อัดเม็ดวัวนะครับก็คือการต่อยอดนะครับผมมาต่อยอดทำเป็นปุ๋ยมูลวัวอัดเม็ดนะครับนะแล้วก็จำหน่ายเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับมูลสัตว์ที่เราเลี้ยงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม
อืม ครับ ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องอัดเม็ดนะครับนะแต่วันวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ให้ดูเนาะ
ครับ อืม
นะครับไม่ได้ทำให้ดูนะครับตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เรามีจำหน่ายนะครับก็คือเราผลิตที่นี่แล้วก็จำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับผมนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็นเม็ดสวยๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งสามารถนำไปใช้กับ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
สวนอ้อยหรือว่าไปใส่พืชผักต่างๆได้เลยนะครับแล้วก็สะดวกมากนะครับซึ่งก็ทำจำหน่ายอยู่ที่สามถุงหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับ อืม ครับ
ครับผม
เดี๋ยวท้ายท้ายคลิปครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราจะฝาก
ครับ
เอ่อสถานที่หรือช่องทางติดต่อไว้เนาะ
ครับผมได้เลยครับ
อืม
เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะครับผมข้างในจะเป็นพื้นที่การทำการเกษตร
ครับ
เชิงศาสตร์พระราชาทั้งหมดนะครับนะก็คือเป็นพื้นที่ที่ทำปลูกพืชผักแบบหมุนเวียนนะครับเพื่อให้เกิดการเป็นฐานการเรียนรู้ต่างๆที่หลายๆท่านมาจะได้เป็นแหล่งเรียนรู้อีกหนึ่งพื้นที่นะครับในการนำไปปรับใช้ในในส่วนพื้นที่ของตัวเองได้นะครับอาจจะได้มากหรือไม่ได้น้อยแล้วแต่การนำไปปรับใช้
ครับ ครับ
adapt ใช้ในแต่ละท่านนะ
ครับ อืม
นะครับผม นะครับเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ข้างต้นนะครับก็คือเรามีการปลูกหญ้านะครับอันนี้จะเป็นแปลงหญ้าสาธิตนะครับในการปลูกหญ้าเป็นอาหารสัตว์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์หญ้าไนท์นะครับที่
ครับ
หลายๆท่านนะครับปลูกง่ายมาก การปลูกนะครับแค่ยี่สิบห้าวันก็สามารถนำไปเลี้ยงโคกระบือได้แล้วนะครับผมเป็นสายพันธุ์หญ้าไนท์แล้วก็ที่นี่มีการมีรายได้จากการจำหน่ายท่อนพันธุ์หญ้าด้วยนะครับเราจำหน่ายท่อนพันธุ์หญ้ากิโลกรัมละห้าบาทนะครับผมนะก็เป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ
อืม ครับ ครับ อืม ทราบมาว่าช่วงแรกๆนี่ หลวงพ่อ
ครับ
ท่านมี ดำริเนาะหรือมีความประสงค์ว่าอยากจะมีพื้นที่
ครับ ครับ
ที่ในจังหวัดสุรินทร์
ครับ
เพื่อเป็นพื้นที่ที่คล้ายๆกับเป็นที่พัก
ครับ
เอ่อโคกระบือเนาะ
ครับผม
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่นะครับพื้นที่ทั้งหมด
ทั้งหมดพื้นที่ตรงนี้นะครับแปดไร่กับอีกสองงานนะครับผมเป็นพื้นที่ที่
ครับ
หลวงพ่อแดงนะครับแล้วก็มูลนิธิวัดอินทารามนะครับสนับสนุนให้จัดทำเป็นพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ขึ้นให้กับ
ครับ ครับ
หน่วยงานและก็ผู้คนที่สนใจเรื่องด้านการเกษตรนะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ในพื้นที่ตรงนี้ครับผม
ครับ อันนี้ทำประมาณกี่ปีแล้วครับ
เข้าปีที่สี่ปีนี้ครับผม
เข้าปีที่สี่เนาะ
ครับผม
อืมไปเดี๋ยวให้พาชมครับเพราะว่า
ครับ
ทราบมาว่าช่วงแรกๆนี่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าเลย
ครับ
เอ่อแล้วก็มาเริ่มทำเนาะจนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นถ้าดูจากภาพมุมสูงจะเห็นว่ามีบ่อน้ำมี
ครับผม
ชนิดพันธุ์ไม้ต่างๆครับ
ครับตรงนี้นะครับที่หลายๆท่านเห็นอยู่ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราจะใช้วิธีการปลูกต้นกล้วยนะครับเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นไม้ต่างๆก่อนนะครับเพื่อให้เกิดความเขียวความอ่าความอุดมสมบูรณ์ในเบื้องต้นนะครับนะอย่างบ่อน้ำตรงนี้นะครับผมเราก็จะเป็นบ่อที่อ่าโครงการเลี้ยงปลานะครับก็จะมีปลานิลปลาตะเพียนอยู่ในบ่อนี้นะครับเราจะใช้วิธีการเลี้ยงปลาคนละชนิดคนละบ่อนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ส่วนฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะครับถ้ามองในภาพมุมสูงจะเป็นเลขเก้าไทยนะครับเพราะว่า
อืม
ทางหลวงพ่อแดงท่านได้ขุดถวายเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้านะครับพระเดชพระคุณนะครับผมก็และก็บ่อนี้เราจะเลี้ยงหอยจูบนะครับหรือว่าหอยขมนะครับ
อื
นะเป็นเป็นการอนุรักษ์นะครับในการเลี้ยงหอยจูบหรือเรียกว่าหอยขมนั่นแหละนะครับที่หลายคนเข้าใจเนาะนะครับบางพื้นที่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะนะครับ
ม ครับ อืมครับ
นะ
หอยจุ๊บ
นะครับส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฐานการเรียนรู้นะครับผมที่ คนที่ทำการเกษตรหรือปลูกพืชผักสวนครัวหรือการทำโคกหนองนาต่างๆควรจะมีนะครับคือการทำปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อใช้ในการ ปรับสภาพดินนะครับแล้วก็ลดพืชผักนะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอันนี้คือคือปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำที่นี่นะครับแล้วก็สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากเข้ามาศึกษาวิธีการทำนะครับนะที่นี่สอนให้ฟรีนะครับผมนะคือสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับแล้วก็ใส่ต้นไม้นะครับต้นไม้ก็จะโตไวเขียวขจีนะครับนะมันมัน มันจะแตกต่างตรงที่ว่าถ้าเราเอาปุ๋ยมูลวัวสดๆไปใส่ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยก็จะเกิดการสำลักใบสำลักใบแบบไหนก็คือเกิดการเหี่ยวนั่นเอง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยิ่งใส่เยอะยิ่งสวยยิ่งงามนะครับผมอันนี้คือข้อดีของเขานะครับ
อืมครับ คือปรับสภาพดิน
ครับคือการปรับสภาพดินนะครับ
อืมครับ
นะครับผมคือด้านในนี่ก็จะเป็นพื้นที่นะครับของมูลนิธิวัดอินทารามทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ่อใหญ่นะครับเป็นบ่อหัวใจนะครับขุดขึ้นนะครับเป็นบ่อหัวใจแล้วก็เรามีการเลี้ยงกุ้งในบ่อนี้นะครับเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับผมแล้วก็เลี้ยงคู่กันกับการเลี้ยงปลาทับทิมนะครับในบ่อนี้เนาะแต่ว่าเราเลี้ยงพืชผักทุกอย่างนะครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลานะครับโดยที่เราไม่ได้ใช้อาหารเม็ดแม้แต่หนึ่งบาทเลยนะครับเราเป็นการเลี้ยงพืชผักเลี้ยงปลานะครับแบบลดต้นทุนนะครับเรามีการใช้แหนแดงไมโครฟิลล่านะครับที่ดร.หลวงพ่อแดงนะครับหรือพระครูพิสิทธิ์ประชานาถนะครับท่านได้
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นำมาสนับสนุนให้กับเกษตรกรและก็ให้พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับแล้วก็แจกจ่ายให้ชาวบ้านที่สนใจนะครับ
อืม
ไปขยายเพื่อเป็นอาหารสัตว์นะครับเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงเป็ดไข่แล้วก็ใช้เป็นอาหารปลานะครับหอยจูบก็เหมือนกันนะครับกินแหนแดงเป็นอาหารนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนครับผม นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาเดินชมข้างในนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เรา รอบๆคลองนะเราก็จะปลูกต้นมะม่วงนะครับเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับผมแล้วก็มีมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ อ่าคะกันไปภายใต้การปลูกอ่าต้นกล้วยนะครับเพื่อเป็นที่เลี้ยงนะครับผมนะเพราะว่าในอนาคตข้างหน้าเมื่อต้นมะม่วงโตแล้วนะครับเราก็มีแผนที่ว่าเราจะขยายนะครับ เลี้ยงมดแดงนะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมให้พื้นที่ตรงนี้เขาสามารถเลี้ยงตัวเลี้ยงตัวของเขาเองได้นะครับก็คือการสร้างมูลค่าเพิ่มในการเลี้ยงมดแดงจำหน่ายไข่มดแดงนั่นเองนะครับผม
ครับ อืม ครับ ครับ
นะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับที่หลายๆท่านเห็นอยู่นะครับอันนี้ก็คือไผ่กิมซุงนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งในการสร้างอาชีพของตรงนี้นะครับนะก็จะมีมีหน่อไผ่เริ่มออกแล้วนะครับ
ครับ
นะครับผมหน่อหน่อสวยมากเลยนะครับเนี่ยก็ กำลังออกนะครับ นะครับที่นี่ก็ส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นผลผลิตทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นมูลวัวนะครับหรือว่า กล้วยต่างๆที่เป็นผลผลิตในที่ที่เราปลูกที่นี่นะครับชาวบ้านในเขตนี้เขาก็จะมาซื้อถึงที่มาเลือกซื้อมาเลือกตัดในต้นเองเลยนะครับก็เป็นการ market marketing นะครับเป็นเป็นการเขาเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตในพื้นที่เลยนะครับนะก็ไม่ต้องออกไปในพื้นที่ไกลนะครับผม
อืม ครับ
ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง แหล่งการเรียนรู้นะครับที่ หลายๆท่านมาและต้องเข้ามาชมนะครับเพราะว่าที่นี่ก็คือการที่เราทำถ่านไม้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้จากการทำถ่านไม้ก็คือน้ำส้มควันไม้นั่นเองนะครับเพื่อเป็นการนำไปไล่แมลงในการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับทุกอย่างนะครับถ้าเป็นพืชนะครับเราก็สามารถนำน้ำส้มควันไม้เนี่ยไปเป็นส่วนผสมนะครับในการเจือจางกับน้ำแล้วก็ฉีดพ่น
อืม
ต้นไม้พืชผักได้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นการไล่แมลงแต่ถ้าเป็นใน ใช้กับสัตว์นะครับก็คืออย่างคอกวัวนะครับก็สามารถหนึ่งช่วยในเรื่องของกำจัดแมลงนะครับแล้วก็ป้องกันเรื่องของโคกระบือก็จะเป็นเรื่องของไอ้ lumpy skin ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับเนาะตรงนี้เราก็เลี้ยงเป็นปลานิลนะครับเป็นคลองเลี้ยงปลานิลนะครับผมนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับด้านในเดี๋ยวผมจะพาไปชม
ครับ
นะครับก็คือเราจะ มี การเลี้ยงไก่ไข่เป็ดไข่ด้วยนะครับนะตรงโรงเลี้ยงนะครับผมโดยที่เราใช้แหนแดงเป็นอาหารนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ว่าหน้าตาแหนแดงเป็นยังไงที่ผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าใช้เป็นอาหารเป็ดอาหารไก่นะครับ
ครับ
ระวังหน่อยนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นหญ้าสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ปลูกไว้สำหรับเลี้ยงโคกระบือนะครับแล้วก็ไก่ก็กินนะครับอันนี้คือหญ้าสายพันธุ์เนเปียแคะนะครับผมแต่ตอนนี้ก็กำลังแตกใหม่นะครับยังไม่โตเท่าไหร่นะครับลักษณะต้นพันธุ์ของหญ้าเนเปียแคะหรือว่าหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับเขาจะมีลักษณะคล้ายกับต้นอ้อยครับอาจารย์
อืม
นะเขาจะมีลักษณะคล้ายกับต้นอ้อยเลยนะครับอันนั้นคือเริ่มโตแล้ว
อืม
นะครับเขาจะมีลักษณะเหมือนต้นอ้อยเขาจะได้ลำต้นนะครับแล้วก็ได้เนื้อหญ้าที่ค่อนข้างเยอะนะครับข้อดีก็คือได้เนื้อหญ้าเยอะแต่ข้อเสียคือหนึ่งถ้าเกิดเขาโตแล้วนะครับต้องมีขั้นตอนเรื่องของการไปบดเพื่อที่จะไปเลี้ยงวัวก่อนนะครับนะก็จะเป็นอีกหลายขั้นตอนนะครับแต่ถ้าเป็นเหมือนหญ้าไนท์ข้างหน้าก็คือเราสามารถเก็บเกี่ยวแล้วเอาเอาให้วัวกินได้เลยโดยที่ไม่ต้องนำไปบดอีกนะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่เนาะนะครับก็คือโรงเลี้ยงเป็ดไข่นะครับแล้วก็เลี้ยง ไก่ตะเภาแก้วนะครับนะก็คือเราเลี้ยงเป็ดแบบปล่อยให้เขาเล่นคูน้ำแบบนี้เลยนะครับเล่นคลองน้ำแบบปล่อยให้ให้เป็ดมีความสุขแบบนี้เลยครับเขาก็จะเล่นเป็ดก็จะแข็งแรงนะครับผมเป็ดก็จะแข็งแรงนะครับเขาก็จะเดินเล่นแบบนี้ในคลองน้ำนะครับ นะ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นบ่อแหนแดงนะครับแต่ว่า อ่าตรงนี้เรากำลังจะขยายใหม่นะครับเพราะว่าเรา เราขยายจากบ่อผ้าใบเดิมนะครับแล้วก็มาปรับเปลี่ยนนะครับให้มันเป็นอ่าเพื่อที่จะนำไปใช้เป็นอาหารเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้นะครับโดยที่ที่นี่เราเลี้ยง ไก่เลี้ยงเป็ดโดยไม่ได้ใช้หัวอาหาร ซี พี เลยนะครับโดยต้นทุนศูนย์บาทนะครับพูดง่ายๆคือต้นทุนศูนย์บาทนะครับเลี้ยงเป็ดไข่เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงไก่บ้านได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากลดต้นทุนเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับก็คือบอกเลยว่า
ครับ
แหนแดงเป็นสิ่งจำเป็นมากในเรื่องของการลดต้นทุนอาหารครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไก่ตะเภาแก้วนะครับ อันนี้เรามีไก่ป่าด้วยนะครับผมทดลองขยายนะครับ
อืม
อ่ะเขามีไก่ป่า
คือก็คือปล่อยให้อยู่รวมกันเลยไหมหรือว่าคนละคอก
อยู่อยู่คนละข้อครับอาจารย์แต่คือเขาจะเขาก็จะอยู่มีทั้งตัวผู้ตัวเมียแต่เขาก็จะออกไก่ป่าเขาจะชอบกระโดดครับ
อืม อืม
นะจะไม่เหมือนจะไม่เหมือนไก่ตะเภาแก้วนะครับ อันนี้คือไก่ตะเภาแก้วนะครับนะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับไก่ไก่พันธุ์ไก่เนื้อนะครับแต่เขาจะมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็โตไวนะครับแล้วก็
อืม
ลักษณะเหมือนไก่สามสายเลือดนะครับไก่สามสายพันธุ์นะครับจะโตนะอยากโตผู้นี่จะโตมากๆเลยนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายที่นี่นะครับเราใช้แหนแดงเลี้ยงนะครับแหนแดงสดๆนี่แหละครับเอามาเลี้ยงนะครับแล้วก็จะได้ไก่ที่สมบูรณ์เพราะว่าแหนแดงมีโปรตีนสูงถึง
อืม
ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือสามารถใช้แทนอาหาร ที่เราซื้อได้เลยนะครับในส่วนนี้เนาะ นี่ครับก็คือเราเลี้ยงแบบอิสระนะครับก็คือเขาจะกระโดดไปกระโดดมาก็ได้แต่เขาจะไม่เครียดนะครับเราเลี้ยงแบบนี้เขาจะไม่เครียด
อืม อืม ครับ เป็นไก่อินทรีย์เนาะ
นะครับ ครับผมเป็นเลี้ยงแบบออร์แกนิกเลยครับ
ครับครับ เออ
ก็คือจะไม่เครียดเห็นคนเขาก็จะไม่ค่อยตื่นนะครับ
ครับ
นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาไป ดูเป็ดนี่ครับเขาก็จะเดินเล่นแบบนี้แหละครับ
อืม แต่ไม่มีหมาเข้ามาใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะให้ดูแหนแดง อันนี้คือ อันนี้คือบริเวณพื้นที่อ่าพื้นที่พักด้านในนะครับสำหรับแล้วก็จะมีสะพานข้ามนะครับเรียกว่าสะพานปลดหนี้สำหรับท่านไหนที่อยากหมดหนี้หมดสินนะครับต้องมาลองข้ามสะพานปลดหนี้ดูนะครับแล้วจะรู้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมตรง
อืม ครับ
แหนแดงไมโครฟิลล่านะครับขออภัยนิดนึงตรงนี้เรากำลังขยายนะครับ นะครับผมอันนี้คือลักษณะของแหนแดงไมโครฟิลล่านะครับที่ดร.หลวงพ่อแดงพระครูพิสิทธิ์ประชานาถท่านได้นำมาให้ทดลองเพื่อขยายแล้วก็เลี้ยงเป็นอาหารสัตว์แล้วก็แจกชาวบ้านในเขตพื้นที่แล้วก็ท่านที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าลักษณะเขาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับอันนี้คือคือลักษณะของแหนแดงนะครับผมนะ ทำไมถึงเรียกว่าแหนแดงนะครับแหนแดงก็คือกรณีที่เขาขาดสารอาหารหรือว่าเขาโตเต็มที่แล้วเขาจะย่อยสลายนะครับก่อนที่เขาจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับเขาจะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีม่วงสีม่วงอมแดงนะครับก็เลยทางกรมวิจัยเขาก็เลยตั้งชื่อให้ว่าแหนแดงไมโครฟิล่านั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเขาสมบูรณ์เขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้สวยครับ วิธีการขยายก็ในพื้นที่ตรงไหนที่มีคูน้ำก็สามารถขยายได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าปล่อยลงคลองแบบนี้ถ้ามีปลาก็คือจะขยายไม่ทันนะครับปลาจะกินหมดเป็นอาหารปลาครับเป็นอาหารปลาครับ
อืมเป็นอาหารปลา
อ่า ส่วนด้านในนะครับผมก็จะมีพื้นที่ที่เราทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดไว้นะครับ นะหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักเนาะระบบธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดคืออะไรนะครับถ้าเป็นธนาคารน้ำระบบเปิดก็คือพื้นที่ที่เราขุดสระน้ำนั่นแหละครับก็คือการเป็นการขุดกักเก็บน้ำไว้นะครับแต่ธนาคารน้ำใต้ดินก็คือการขุดเพื่อช่วยชะลอน้ำนะครับกรณีพื้นที่ไหนแห้งหรือว่าพื้นที่ไหนน้ำท่วมนะครับถ้าขุดธนาคารน้ำใต้ดินนะครับก็จะเป็นการช่วยนะครับช่วยดูดซึมน้ำลงไป นะครับให้ให้เกิดการ ระบายน้ำได้ดีขึ้นและก็รวดเร็วขึ้นเองนะครับกรณีนะถ้าพื้นที่ไหนน้ำท่วมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ ในห้องน้ำนะครับหลังห้องน้ำอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าพื้นที่ที่เราซักผ้าล้างจานนะครับถ้าเราทำไว้นะครับก็คือเขาจะช่วยในการ ดูดซึมซับน้ำลงไปในชั้นดินได้อย่างรวดเร็วนะครับ
อันนี้ขุดประมาณกี่เมตรนะครับ
อ่าสองเมตรห้าสิบครับนะก็คือ ใช้วิธีการขุดก็คือเราใช้ยางรถยนต์นะครับขุดหลุมลงไปแล้วเราใช้ยางรถยนต์เอ่อยางรถยนต์เก่านะครับนะ ขุดหลุมนะครับแล้วก็นำท่อลงไปนะครับจากนั้นเราก็ใช้ขวดน้ำพลาสติกนะครับที่ว่าไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับปิดฝานะครับเพื่อเป็นการเวลามีน้ำลงไปเขาจะเกิดการเขย่าเพื่อไม่ทำให้เกิดเป็นแก๊สข้างในนั่นเองนะครับนี่คือประโยชน์ของเขาส่วนท่อที่เราใส่ไว้นี่คือเราจะมีการบากรูตรงนี้นะครับนะมีการบากรูตรงนี้ถ้าเกิดมีแก๊สหรือว่าเป็นฟองอากาศด้านในเขาก็จะ ช่วยระบายขึ้นมาข้างบนจะทำให้พื้นที่ข้างล่างไม่เกิดแก๊สนะครับแล้วก็จะไม่มีกลิ่นเน่าเน่าเสียข้างล่างนะครับผม ครับ นะอันนี้ก็จะเรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดนะครับนะเบื้องต้นก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ส่วนท่านไหนที่อยากไปทดลองทำดูนะครับหลังบ้านนะครับแล้วก็พื้นที่ล้างจานแล้วก็พื้นที่ซักผ้าตรงไหนที่เราใช้แล้วก็มีการทิ้งน้ำคือเหมาะแก่การที่จะไปทำไว้นะครับจะได้ช่วยนะครับช่วยในการดูดซึมซับน้ำได้อย่างดีเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับนี่ก็คือผลผลิตนะครับ นี่คือผลผลิตนะครับก็คือมะม่วงมหาชนกนะครับผมนะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับปีนี้ให้ผลผลิตเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้เป็นผลผลิต สุดท้ายแล้วนะครับเป็นช่วงรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับก่อนหมดรุ่นนะครับก็จะโตแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณคลองไส้ไก่โดยรอบนะครับผม นี่ก็ผ่าน ช่วงวิกฤตหน้าแล้งมาเนาะครับก็พื้นที่อาจจะความเขียวขจีอาจจะยังไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวช่วงนี้หน้าฝนกลับมาท่านไหนที่จะมาในช่วงหน้าฝนนี่บอกเลยว่าท่านมาแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ
สวยงามนะ
นะครับผม
คือตอนตอนนี้ได้ได้ฝนมาประมาณรอบสองรอบ
ครับผม
ต้นไม้กำลังฟื้นตัวนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่หลายๆท่านเห็นเนาะคูน้ำนะครับเราจะมีการปลูกแซมด้วยต้นตะไคร้นะครับแล้วก็ต้นตะไคร้นี้คือเราสามารถตัดขายให้กับชุมชนนะครับแล้วก็ตลาดได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ตัดส่งตลาดนะครับกิโลกรัมละยี่สิบบาทนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้เพิ่มเติมให้กับพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเมื่อกี้เนาะที่เราเวียนไป นะครับ มะม่วงโดนฝนก็
อืม
ออกดอกหมดแล้วครับ
ออกดอกอยู่แล้ว
นะครับ
โอ้ไม้แดงสวยมาก
ครับ นะครับ อันนี้คือ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนะ ก็คือ ท่านไหนที่มานะครับ ก็คือเราจะสอนเรื่องของการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ท่านนะครับ เพื่อไป ทำใช้ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ สามารถลดต้นทุนได้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชนิดหนึ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อการบำรุงดินนะครับ ในการปลูกพืชปลูกต้นไม้นะครับนะที่นี่เราก็มีจำหน่ายนะครับสามแกลลอนหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันแกลลอนละ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับผม เป็นหัวเชื้อได้เลยนะครับครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากเข้ามาศึกษาดูงานนะครับผมหรืออยากเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ สามารถทักไปที่เพจโครงการนะครับ ศูนย์การเรียนรู้สวนพุทธเกษตรดรหลวงพ่อแดงนะครับ หรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ครับ